ควรจะเริ่มเข้ามาปรึกษาแพทย์เมื่อไหร่ กี่เดือน ก่อนที่จะถึง event สำคัญ หรือแม้แต่การเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว เดี๋ยววันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอแตงโมนะคะ ช่วงปลายปีนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ แต่งงานมีหลายๆคนนะคะ เป็นเจ้าสาวนะคะ โอ้โห ก็เตรียมความพร้อมกันยกใหญ่เลยใช่ไหมคะ ทีเนี้ยก็มีคำถามเข้ามาถามว่าอ้าวแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสมมติก่อนที่จะถึง event สำคัญอย่างเงี้ย เราควรที่จะมา ปรึกษาแพทย์ผิวหนังความงาม ประมาณกี่เดือนล่วงหน้าดี หรือว่าควรที่จะมา ทำเลเซอร์หรือว่าปรับรูปหน้าหรือยังไง อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะคะ วันนี้หมอแตงโมจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คุณหมอแนะนำนะคะว่าควรจะเอาหน้ามาดูก่อนวันจริงวัน event สำคัญนะคะ ให้คุณหมอได้ดูหน้าก่อนสักประมาณ 6 เดือนนะคะ เป็นอย่างต่ำนะคะ หรือว่าถ้าประมาณ 1 ปีได้ก็จะยิ่งดีเลย โอ้ถามทำไมคุณหมอมันนานขนาดนั้นเลยหรอ สมมุติหนูจะแต่งปลายปีนี้แล้วหนูต้องมาเจอคุณหมอตั้งแต่มกราต้นปีที่แล้วเลยหรออะไรเงี้ย ก็เอาดีๆ เพราะว่า ปัญหาของแต่ละคนอ่ะมันต่างกันนะคะ บางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสีผิวนะคะ เรื่องกระเรื่องฝ้านะคะ เรื่องความหมองคล้ำ หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องต้องการกำจัดขน คือปัญหามันแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีระยะเวลาให้คุณหมอ นานๆหน่อยเนี่ยเพื่อที่เราจะได้ประเมินแล้วก็ทำทุกอย่างได้ครอบคลุมเนี่ยมันก็จะเหมาะสมมากกว่า สมมติว่าคนไข้มีปัญหาในเรื่องสีผิว สีผิวไม่สม่ำเสมอ หรือว่ามีฝ้ามีกระนะคะ หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของมีสิวเป็นต้นนะคะ หรือมีรอยสิวรอยแดงรอยดำสิวต่างๆนะคะ ทีนี้พวกนี้ก็จะไม่ต้องยิงเลเซอร์ในกลุ่มของพวกลบรอยดำลบรอยแดงนะคะ อาจจะเป็น ก็เลเซอร์มีหลากหลายชนิด Q Switch นะคะ Pico นะคะ IPL หรือว่าถ้าเป็นรอยแดงก็อาจจะยิง V-beam ใดๆนะคะ ทีเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การรักษาพวกเรื่องสีผิวเนี่ยเราจะไม่ได้ทำแค่หนเดียวเราจะต้องทำหลายครั้งพอสมควรนะคะ โดยทั่วไปก็ประมาณอยู่ที่ 3-5 ครั้งนะคะ หรือถ้าทำมากกว่านั้นต่อเนื่องก็จะช่วย continuous ให้หน้ามันดูขาวใส พวกกระพวกฝ้ามันก็ดูจางลงใดๆนะคะ แล้วก็ร่วมกับการรักษาในรูปแบบอื่นด้วยอย่างเช่นทายาด้วยอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว แล้วก็แต่ละครั้งในการ ยิงเลเซอร์ห่างกันก็อยู่ที่ประมาณ ทุก 3 สัปดาห์นะทุก 2-4 สัปดาห์นะคะขึ้นกับชนิดของเครื่องนะคะ แต่เซซะว่าเราไม่ค่อยว่างเราก็มาทุกเดือนใช่ไหมคะทำ5ครั้งก็5เดือนเข้าไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องมีเวลาให้คุณหมอได้ ดูแลผิวหน้าของเราสักประมาณ6เดือนหรือว่า1ปีไปเลยเอาให้แบบว่าเต็มที่ได้หน้าเคลียร์ใสอย่างแน่นอนหรือคนที่เป็นสิวมากๆก็ต้องมีระยะเวลาในการรักษาสิวพอสมควรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วก็6เดือนถึง1ปีสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องเม็ดสีสีผิวสีผิวไม่สม่ำเสมอหรือสิวค่ะ ในส่วนของคนที่มีปัญหาในเรื่องของขนนะคะไม่ว่าจะเป็นมีขนที่หน้ามีหนวดนะคะมีขนรักแร้มีขนแขนขนขานะคะถ้าเกิดสมมติว่าจะเอาแบบเร่งด่วนก็โกนเอาใช่ไหมคะหรือแว็กซ์ใช่ไหมคะแต่ว่าบางคนเนี่ยอยากจะทำการกำจัดขนแบบถาวรแบบยิงเลเซอร์ไปเลยเพื่อความไม่ต้องมาทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วการใช้เลเซอร์กำจัดขนเนี่ยจะต้องทำประมาณที่ 5-7 ครั้งนะคะแล้วก็ห่างกันทุก 4-6 สัปดาห์ขึ้นกับตำแหน่งของขนนะคะนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่านัดทุกเดือนหรือเดือนครึ่งนะคะ 5-7 ครั้งหรือถ้าตำแหน่งที่เป็นขนที่มีอิทธิพลที่ได้รับอิทธิพลต่อฮอร์โมนเพศอย่างเช่นหนวดหรือขนรักแร้หรือว่าขนตรงอวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจำเป็นที่จะต้องกำจัดมากกว่า7ครั้งบางคนอาจจะต้องทำถึง 8-10 ครั้งเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีระยะเวลาที่จะมา พบแพทย์ก่อนที่จะมี event สำคัญเนี่ยประมาณ6เดือนถึง1ปีเช่นกันค่ะ ส่วน ในเรื่องของการปรับรูปหน้านะคะอย่างเช่นการฉีดโบท็อกซ์หรือการทำการฉีดฟิลเลอร์หรือการทำตัวเลเซอร์ยกกระชับใดๆก็ตามนะคะพวก อะไรล่ะUlthera Thermage HIFU อะไรอย่างนี้นะคะทีเนี้ย สังเกตว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่มี event สำคัญหรือว่าสมมุติว่าจะเป็นเจ้าสาวส่วนใหญ่จะชอบไปลดความอ้วนไปลดน้ำหนักแบบมากๆเลยแบบ ลดจนผอมหนักน้ำหนักน้อยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย น่าจะสู้ตามน้ำหนักที่ลงนะคะ หมออยากให้คนไข้เนี่ยไปทำการลดน้ำหนักก่อน เอาให้แบบเฮ้ยถึงขีดเนี้ย น้ำหนักประมาณเนี้ยฉันพอใจแล้วแล้วก็ให้คนคงที่เอาไว้อยู่อย่างเงี้ย3เดือนก่อนวันจริงนะคะลดน้ำหนักก่อนแล้วก็คงที่ไว้ที่เป้าที่ต้องการเนี่ยแล้วก็3เดือนก่อนวันจริงแล้วก็ continue ให้มันคงที่เพราะว่ารูปหน้าเราจะไม่เปลี่ยนแล้วรูปทรงเราจะไม่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ ในช่วงนี้เราสามารถที่จะมาดูได้ว่าเราควรจะทำอะไรบ้างกับหน้านะคะ ในช่วงที่3 เดือนเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้หลายอย่างอย่างเช่น การฉีดโบท็อกซ์นะคะเห็นผลก็เต็มที่ก็ได้ที่3 เดือนพอดีนะคะก็สวยนะคะหรือว่าการฉีดฟิลเลอร์นะคะก็ฉีดได้นะคะในช่วง3ล่วงหน้า3 เดือนก็สามารถที่จะมาเติมได้นะคะหรือ การทำในกลุ่มของ Ulthera Thermage ก็เห็นผลดีที่3 เดือนนะคะ มีอะไรอีกก็เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงที่มาปรับรูปหน้าควรจะเป็นประมาณ3 เดือนก่อนที่จะถึง event จริงแต่แปลว่าคนไข้จะต้องทำการลดน้ำหนักให้ถึงเป้าที่คุณต้องการก่อนไม่ได้ลดไปมากกว่านี้หรือว่าอยู่ดีจะมาเพิ่ม up level ขึ้นมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นรูปหน้ามันเปลี่ยนอยู่แล้วแน่นอนนะคะก็อยากจะให้ มีน้ำหนักที่คงที่รูปหน้าที่คงที่ก่อนนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยลดน้ำหนักมาจนแบบพอดีแล้วแต่ว่ามันยังเหลือแบบพวกไขมันที่มันเป็นบางจุดอย่างเช่นเหนียงใต้คางเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เจอบ่อยหรือว่าแถวๆเนี้ย ที่มันนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันลงไม่ได้ตามน้ำหนักนะคะพวกนี้ก็สามารถที่จะฉีดพวกกลุ่ม meso fat สลายไขมันเฉพาะจุดได้ซึ่งก็มาทำ3 เดือนล่วงหน้าก่อน event สำคัญในกำลังพอดีเลยนะเพราะว่าต้องฉีดสักประมาณ5 ครั้ง ทุก1 สัปดาห์หรือทุก2 สัปดาห์เพื่อให้เห็นผลได้ที่ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ
ดังนั้นเนี่ยในส่วนเรื่องของการปรับรูปหน้าในช่วงของ 3 เดือนก่อน event สำคัญเราจำเป็นที่จะต้องนัดเข้ามาดูหน้ากันก่อนว่าโอเคเราฉีดโบท็อกไปเห็นผลลัพธ์ดีไหมต้องเติมอะไรไหมฉีดฟิลเลอร์ไปโอเคไหมชอบไหมมียุบลงบ้างไหมมีบวมไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมีการนัดกันเข้ามาแต่ว่า critical period ในช่วง 3 เดือนเนี่ยเหมาะสมสำหรับการปรับรูปหน้าแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าไปลดไปมากกว่านี้ <laughs> หรืออย่าไปกินนะคะให้มันอ้วนขึ้นไปแบบว่า บุบขึ้นมาทันทีนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนั้นช่วยไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า รูปหน้ามันเปลี่ยนตามน้ำหนักนะคะ
สำหรับคนที่หน้าซูบเกินไปหรือว่าดูซูบซีดเซียวไม่ฉ่ำวาวไม่อิ่มไม่เอมนะคะก็อาจจะเลือกฉีดในกลุ่มของ non cross link hyaluronic acid ได้ก็ฉีดกระจายทั่วๆหน้าไปเลยเป็นการ กระตุ้นให้ผิวดูเปล่งปลั่งดูอิ่มน้ำดูสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็อาจจะแก้ในพวกริ้วรอยตื้นๆได้ด้วยเป็นต้นคือในเรื่องความงามมัน มีเทคนิคอะไรมากมายที่สามารถที่จะทำได้ก็ต้องเอาหน้าเข้ามาดูกันแล้วก็ คุยกันว่าอยากทำอะไรอยากแก้อะไรอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะก็โดยสรุปก็คือว่าเข้ามาให้ดูหน้ากันก่อนนะคะสักประมาณที่6 เดือนถึง1 ปีนะถ้าจะแก้ในส่วนของเม็ดสีสีผิวเป็นสิวหรือแม้แต่การกำจัดขนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาแต่ว่าอยากจะมาปรับรูปหน้าก็ขอให้ลดน้ำหนักหรือเพิ่มน้ำหนักเอาให้คุณได้โกที่พอใจละ ที่ประมาณ 3 เดือนก่อน event สำคัญนะคะ แล้วคุณก็ continue คงที่น้ำหนักคุณเอาไว้แบบนั้นนะคะ คุณหมอก็จะได้เห็นรูปหน้าจริงของคุณในน้ำหนักที่คุณต้องการว่ารูปหน้ามันเป็นแบบนี้มันเหลือต้องทำอะไรบ้าง มันต้องฉีดลดกรามไหมมันต้องเติมไขมันต้องเติม fat ไหมมันต้องฉีดลดไขมันไหมอะไรต่างๆเป็นต้น หรือว่าต้องทำยกกระชับอะไรมากน้อยแค่ไหนกี่ช็อตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ หมอแตงโมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย